ฮาโมโทรทัศน์ ฮาโมโทรทัศน์ ฮาโมโทรทัศน์
ไม่น่าเชื่อ ว่าประตูสวนดอก จะมี
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ อยู่ประตูสวนดอก
มี
อ่ะ
ผมคิดว่าลาวอ่ะจะมีเบียร์ลาว แต่ผมไม่คิดว่าเชียงใหม่อ่ะ จะมีเบียร์สิงห์ คุณอาจจะชอบช้าง หรือคุณอาจจะชอบเสือ แต่ นี่คือบาร์เบียร์ที่ดีที่สุดของเชียงใหม่ครับ
อ๋อ อันนี้ครับ
มันเป็นสถาปัตยกรรมน้ำแข็ง
ปะคนงามอ้ายใจสั่น เฝ้ารำพันถึงเธออยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาล ประติมากรรมโคมไฟยี่เป็งเชียงใหม่
ว้า
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
พวกเรา ครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูสวนดอกครับผม
ประตูสวนดอกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ประตูสวนดอกนะครับ สมัยก่อนเขามีดอกเยอะครับ เขาก็เลยเรียกว่าประตูสวนดอก
มีคนคับข้างนะ
ครับผม
มาถ่ายรูปนะครับ
อ่า ครับ
พอดีมันใกล้เทศกาลยี่เป็งของเชียงใหม่ลอยกระทงนะครับ
ครับ
ก็มีคนมาถ่ายรูปว่า ดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีการมาทำโคมไฟเป็น
ครับผม ครับ
สัตว์สัตว์สัตว์ในวรรณคดี
อ่า ในจินตนาการ
อ่า
อ่าในจินตนาการของอันเนี้ยมาจากป่าหิมหิมพานต์หมดเลย
อ่า แล้วนี่เขาปลูกปลูกกัญชากันเหรอครับ
โอ้
สวนดอกยังไม่ขึ้น
ไม่ใช่สวนผัก ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อ่า เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้นะครับชื่อว่าตินราชสีห์ เป็นพาหนะของ ไซย่า
เอเซย่าครับ
ใช่ครับไม่ใช่เหรอ อ๋อ
น้องจ้องมองอ้ายอยู่
มชานุนะครับมชานุนี่คือตามวรรณคดีคือเป็นลูกของ ของหนุมานตัวหนึ่ง
อ่า
ซึ่งไปได้ ได้เสียกับ กับนางเงือกหรือตัวเหี้ยอะไรสักตัวนั่นแหละนั่นแหละไอ้นั่นคืออะไรครับ
ประตูสวนดอกครับ
อ๋อนี่อันอ๋อไอ้สิ่งนี้เรียกว่าประตูสวนดอกครับ
ใช่ครับ
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง
ผมจะเปิดเปิดประตูสวนดอกให้ดูนะครับ
อ่ะโอเคครับเปิดประตูสวนดอกให้ดูหน่อย
โอ
โอ้โห
้
ข้างในประตูสวนดอกนี่ มีอยู่ห้า
นี่ไปสุเทพ
เฮียลองปิดดูก็ได้
อ๋อ เฮ้ย
ลองไหมล่ะ
เอาลองดิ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 อย่าไปกลัวปิดเลยปิดเลยปิดแล้วเปิดได้ ผมจบวิศวะไฟฟ้าครับเชื่อว่ามันปิดแล้วเปิดได้มันจะดับไปบางอันแหละ ลองดูลองดู
แล้วแล้วแล้วทองแดงที่เขาเปลือยไว้นี่เขาเขาไว้ล่อฟ้าหรือไงครับ
เอาไม่เป็นไรลองลองดูสักอันนึงอะ
อ่าลอง
ปิดปิดแล้วเปิดใหม่ได้ครับ
มันมีทีวีวงจรเปิดนะครับ
ไม่มี
ไอการมึงลองดิ กูธาตุไฟกูเล่นกับไฟมากไม่ได้
ลองดิ
กล้าหรือเปล่า
ถ้าอยากดังอะเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหม
อ้าว
เดี๋ยวมันก็เปิดขึ้นมาใหม่ได้
อ่ะอันนี้อ้าวไม่เอา
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับ
ด้านนี้เขากำลังค้อนอยู่ครับเขากำลังถ่ายรูปครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
อ้าวแล้ววิศวะวิศวกรอยู่ไหนฮะ
มาแล้วมาแล้วครับ
บอกกันครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นสปอตไลท์
สำคัญนะครับ
ใช้เวลานิดนึง
อยากสวยอยากหล่อต้องทนนะครับ ไม่ใช่ล้อเล่น
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 โอ้โห
สปอตไลท์ต้องกดไลค์
ฮับฮักน้องมันแน่ ใจ
อ่ะได้เวลาปิดประตูสวนดอกแล้วครับ